สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดีนะคะ คลิปนี้นะคะ soulmate นะคะ ราศีมีนนะ soulmate พลังงาน soulmate นะคะ soulmate เนื้อคู่ ชาวราศีมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คำว่า soulmate นะคะ หรือว่า twin flame สำหรับ FC นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามานะคะบังเอิญเข้ามาชมคลิปของหมอแจนนะคะ เป็นครั้งแรกเนาะเข้าไปดูในช่อง playlist นะคะ มันจะมีของ soulmate twin flame นะคะ ความหมายคำแปลนะคะ ในคลิปของเดือนกรกฎาคมที่หมอทำคลิปเป็นครั้งแรกให้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจกด Subscribe นะคะ Channel ของหมอแจน JP16 Tarot Channel แจนอภิมหาเศรษฐีนะคะ ก็นะคะให้ไปชมคลิปของ soulmate หรือ twin flame ของเดือนมกราคมก่อนได้นะคะว่ามีพลังงานตรงกับเพื่อนๆไหมมีพลังงานตรงกันไหมก็กด Subscribe ไว้ได้นะคะ เพราะว่านะคะเช็คพลังงานเนาะเอาละค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนานะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดคิดว่ามีพลังงานคลิปราศีมีนดูแล้วตรงพลังงานตรงกันนะคะ ก็สามารถยึดถือได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สามารถชมได้ชาวส่องนะคะ ชาวส่องของชาวมีนนะคะเอาละชาวราศีมีนผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม ยึดวันที่ตามแบบตะวันตกนะคะ เอาละค่ะนะคะ เราสับไพ่แล้วไพ่อะไรที่ตกออกมาแปลว่านะคะจักรวาลนะคะเขานะคะหรือไพ่พลังงานของไพ่นะคะ จะนะคะ <coughs> ให้คำแปลกับท่านนะคะไพ่ใบแรกนะคะ King of Cup นะคะ King of Cup นะ คุณมีนนะคะ คุณมีนเป็นชาวธาตุน้ำ King of Cup ออกมาเลยนะคะ มีความเป็นตัวตนของตนเองนะคะ มีความสุขอยู่ในตัวเองเนาะนะคะ พลังงานเนาะในอดีตที่ผ่านมาเราดูก่อน คุณมีนเคยเลิกกับใครบางคนไปนะคะ จับได้ว่าเขาทำอะไรลับหลังเรานะคะ จับได้ว่าเขานอกใจนะคะ ความสัมพันธ์มันพังทลายไปแล้วนะคะ มี energy ไพ่สองเหรียญออกมานะคะ ไพ่สองเหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้หลายครั้งแล้ว <coughs> บางครั้งนะคะ คุณนะคะเจอกับ ความสัมพันธ์ที่ เลิกลาหย่าร้างจับได้การนอกใจ ความสัมพันธ์ ที่แตกหักพังทลายไปในความสัมพันธ์ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะที่เจอมาเนาะนะมีความไม่พึงพอใจนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์สี่ถ้วยนะคะ ไม่พึงพอใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์นะคะ หรือนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์นะคะ เขาคนนั้นนะคะ King of Swords นะคะ อาจจะมีอีโก้ใส่คุณก็ได้ตอนแรกนะคะตอนแรกมาดีมาเต็มนะคะความรักมีความรักให้อยากดูแล take care มีการโอนเงินให้ใช้มีการเปย์หรือนะคะดูแลเอาใจใส่อะไรเราดีในท้ายที่สุดแล้วก็ไปไม่ถึงไหนนะคะความสัมพันธ์พังทลายนะคะมีการตัดจบไปหรืออะไรบางนี้นะคะ ขอขยายเพิ่มณปัจจุบันนะคะคุณนะคะรู้นะคะรู้บางสิ่งบางอย่างในการกระทำของเขาคนนี้หรือเธอคนนี้นะคะทำอะไรลับหลังเรานะแทงข้างหลังอกหักรักสามเศร้าเราสองสามคนเขาทำอะไรลับหลังฉันและเราก็จับได้เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วไหมแล้วเขาก็มาคบมามอบความรักให้เรามาคุยกับเราในระยะไม่นานนะคะต่อไปเขาก็นะคะไม่เหมือนเดิมนะคะ นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ เอาละเดี๋ยวหมอขอขยับกล้องนิดนึง เอาละนะคะทีนี้ในอดีตรูปแบบนะคะเป็นประมาณนี้นะ เดือนกุมภาพันธ์ soulmate นะคะใจเขารู้สึกอย่างไรกับคุณมีน The Hermit นะคะ นิ่งเงียบนะคะไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ The Moon นะคะ มองไม่เห็นมองไม่เห็นทางออกในความ รักความสัมพันธ์ครั้งนี้นิ่งเงียบนะคะเอ๊ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้นะคะใจเขารู้สึกว่านะคะลึกลับเหลือเกินทำอะไรลึกลับเงียบนิ่งนะคะบางทีอยากส่งข้อความข่าวสารมาก็ส่งมาดึกๆดื่นๆนะคะเขาคนนั้นนะคะอาจจะชอบ ทำอะไรลับหลังเราไม่พอปล่อยเสน่ห์มีเสน่ห์นะคะชอบความสัมพันธ์แค่คุยแบบชั่วคราวบางครั้งบางคราวแบบฉาบฉวยนะคะเก็บเราไว้ในสต็อกเขาหรือเปล่านะคะ เอาละนะคะบางคนนะคะจะเจอกับคนผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะมีการแตกต่างในอายุฐานะวัฒนธรรมภาษานะคะได้หลายอย่างเนาะนะคะ ใจเขานะคะยังอยากทักทายมายังอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็ความสัมพันธ์เนี่ยแหละนะความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนมีอีโก้ใส่เราแหละ นะคะ ลดสถานะความรู้สึกหรือ ตอนแรกมาเต็มนะคะอาจจะมาถึง100เนาะพอตอนนี้เหลืออาจจะประมาณสัก10หรือเหลือ0บางคนบางท่านนะคะ อันนี้เป็นการดูเช็คพลังงานภาพรวมนะคะคุณมีนบางท่านอาจจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าบางท่านมีพลังงานที่ดีก็ให้ปล่อยผ่านไปให้ชมเป็นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกหรือไม่มีอะไรจะดูอะไรก็ได้นะคะใจคุณมีรู้สึกอย่างไรตอนนี้ นะทำงานหนักเลยเครียดนะคะ ทำงานหนักมีการรอคอยนะคะตอนนี้อาจจะมีคนใหม่เข้ามาคุยก็ได้นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือหาเนื้อคู่หาคู่ทาง dating ออนไลน์ก็ได้นะคะอยากจะทำให้สำเร็จนะตอนนี้อาจจะมีคนมาคบนะคะอยู่2คนกำลังคุยอยู่ดูอยู่มีความเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่พึงพอใจหรอกเนาะนะคะ Temperance นะ นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับนะคะครอบครัวตัว ผู้ที่คุณติดต่อสื่อสารด้วยหรือนะคะมีปัญหาทางการงานทางของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะอาจจะคบมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ เขาคนนี้เป็นคนต่างชาติแล้วก็ดูมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์นะคะบางครั้งก็นะคะบอกว่างานยุ่งอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะกำลัง ดูว่าเรานะคะจะตัดสินใจต่อไปหรืออะไรดีมันมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์ด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนแบบว่า หลงตัวเองนิดๆว่าเขาก็มีคนคุยเยอะหลายคนหรืออะไรอย่างนี้นะคะเนาะมีความวุ่นวายอาจจะครอบครัวเขามีอิทธิพลหรือการงานก็ได้นะคะมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณมาดูใหม่นี้หรือนะคะกำลังดูอยู่ นะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องนะคะครอบครัวเขาที่มีอิทธิพลนะคะหรือนะคะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานเขาก็เลยทำให้ยังมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์อะไรก็ได้นะคะคุณก็นะคะไม่ย่อท้อหรอกนะคะในการที่เราจะได้ใครสักคนหนึ่งมาเป็นความรักนะคะ มาเป็นคนรักที่ดีหรือไม่ย่อท้อหรอกในการที่จะ พยายามเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะเพราะเราจะแบบว่าหาคนที่ดีที่สุดแหละเนาะเพราะว่าเราคนเราก็จะมีหาทางเลือกที่ดีที่สุดให้ตนเองนะคะเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้จริงจังหรืออะไรเราสามารถคุยกับใครก็ได้นะคะเราสามารถดูไปก่อนก็ได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไร ชาวราศีกันชาวราศีเมษชาวราศีธนูชาวราศีพฤษภนะคะ นะคะมีพลังงานตามนี้นะคะของเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีนี้เรามาดูว่าเขาอยากฝากอะไรบอกคุณ โอ้นะ The Sun นะคะคุณยังเป็นที่รักของเขายังเป็นที่รักเป็นคนที่หนึ่งในใจเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะคะ เขานะคะ อาจจะมีการพูดคุยนะคะเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องนะคะการเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะเจอใครคนใดคนหนึ่งที่เคมีตรงกันมีความรักมีความเสน่หามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนะคะ อารมณ์ความรู้สึกอารมณ์พิศวาสอารมณ์เสน่หานะมีความถูกใจเรามีพลังงานดึงดูด นะคะ นะระวังนะระวังจะมีคนทำอะไรลับหลังเราระวังจะมีคนที่ทรยศหักหลังเราหรืออะไรก็ได้นะคะหรือว่าเขาคนนั้นนะคะ ดูดีๆแล้วกันว่าตอนนี้มันเป็นตัวเลือกมันเป็นทางเลือกใครอะไรที่เข้ามาใหม่ดูดีว่าเขานะคะมีอดีตอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมคนใหม่ที่กำลังเข้ามาที่กำลังดูใจนะมีระวังคนทรยศหักหลังเราแล้วก็ระวังคนทำอะไรลับหลังเราหรือบางครั้งบางกรณีก็คือเขายังไม่ลืมแฟนเก่าเขา คนที่เขาเดินจากมา เรามาจับได้ทีหลังคบกันสักพักหนึ่งโอ้ยดูมาเต็มเลยสักแป๊บหนึ่งบอกว่า ยังไม่ลืมแฟนเก่าอ่ะยังไม่ลืมเมียเก่าอ่ะหรือก็แล้วก็มีปัญหาทางครอบครัวเขาตามมาเช่น ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติพัสถานอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนที่เป็นคบกับคนต่างชาติยังไม่เคยเจอตัวยังไม่เคยเจอหน้ายังไม่เคยเจอกันเลยก็เช็คดูดวงส่วนตัวก่อนนะคะคุณมีนนะช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งใช้อารมณ์กันในความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ที่หึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะระวังด้วยนะนะข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะจริงๆเขา ถูกใจคุณน่ะมีเคมีตรงกันนะคะอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณคุณมีแรงดึงดูดนะคะมีคล้ายๆว่าเป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะนะอาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่ จริงๆคุณมีนเป็นคนที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนนะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำแต่บางครั้งในช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่ามีความเซ็กซี่เกิดขึ้นนะคะนะ เอาล่ะทีนี้คุณมีนอยากบอกอะไรเขา คุณบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่ายังมองไม่เห็นทางออกในความรักความสัมพันธ์มีความเครียดกุ้มวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคุณบอกเขาแบบนี้อ่ะชาวสองฟังไว้ คุณบอกว่าคุณอยากได้คนที่ชัดเจน Queen of Swords นะ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนดูเป็นไปไม่ได้หรือนะคะความสัมพันธ์ที่คุยกันรู้สึกดีต่อกัน นะคะทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือการติดต่อสื่อสารหรือความรักเก่าหรือคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเริ่มต้นกับใครใหม่ๆเนี่ยนะคะคุณรู้สึกว่านะคะ อยากได้ความชัดเจนมากๆนะคะไม่อยากได้คนที่เป็นความสัมพันธ์แค่มาฉาบฉวยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเด็กๆอ่ะนะคะคุณไม่สนใจตรงนั้นนะนะตอนนี้คุณมีพลังงานราศีสิงห์นะเพิ่มมาแล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะบางคนก็ นะคะ แข็งแกร่งนะแข็งแกร่งเป็นผู้หญิงอดทนนะคะ คิดว่าถ้าคุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งหรืออะไรเนี่ยคนนั้นก็คือ ต้องซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ในความรักความสัมพันธ์นะและจริงจังจริงใจนะคะเหมือนว่า คุณเป็นเหมือนว่าเราต้องสามารถแบบว่า คือ ในความสัมพันธ์นี้คุณมีนไม่ยอมอ่ะไม่ยอมเป็นรองหรือไม่ยอมเป็นคนที่ตกเป็นแบบ ห้ามถาม นะห้ามถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณไม่ยอมเนาะนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า ไพ่ ไอวิชชี่นะคะ อยากจะบอกอะไร อ่ะ soulmate ของคุณมีนเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มาช้าแต่ก็มานะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะคะ กฎหมายทนายความนะ มีราศีตุลเพิ่มมา justice นะ เรียกร้องความเป็นธรรมให้ในความสัมพันธ์นะคะ ดูดีๆนะว่าเขาคนนั้นนะคะ มีอะไรเกี่ยวข้องกับ กฎหมายทนายความเอกสารสัญญาต่างๆ ดูดีๆด้วย มีพันธะหรือเปล่านะคะ แฮงแมนกำลังรอคอยทะเบียนสมรสก็ได้ การรอคอยหย่าหรือรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้อะ เป็นไพ่ที่รอคอย คุณกำลังรอคอยนะ บางคนก็อาจจะทำวีซ่าไปต่างประเทศ บางคนก็อาจจะแบบว่า รอคอยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรต่างๆนี่แหละ ที่มันเป็นเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันต้องพยายามและมันต้องเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ใครสักคนหนึ่งบอกให้คุณรอนานมากอ่ะ ไม่ขยื่นเลยและท้ายที่สุดก็นะคะทำให้หัวใจคุณแตกสลายพังทลายความสัมพันธ์ที่คุณอดทนมาอย่างยาวนานมันเป็นไปไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หกเหรียญโอ้เรารอคอยเขานานมาก หรือเราทำบางสิ่งบางอย่าง หรือ ถ้าเราคบกับ คนที่เราต้องคอยดูแล take care หรือ support เขาก็อาจเป็นไปได้ด้วยนะ มันเหมือนว่า คบกันมาอย่างยาวนานแล้วอ่ะ ทำไมแบบ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ ตกลงมาความสัมพันธ์ที่แตกสลายความสัมพันธ์พังทลายก็แล้วแต่ นะคะ เป็นประมาณนี้แหละที่คุณเจอนะ เอาล่ะ ขอไพ่คำแนะนำหน่อย ในเดือนกุมภานะ คุณมีนขอไพ่คำแนะนำนิดหนึ่งนะคะ soulmate นะ นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ครอบครัวเขาอาจจะมีอิทธิพลนะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะครอบครัวตัวเขาเองครอบครัวเขาคือพ่อแม่ญาติพี่น้องหรืออะไรก็ได้นะคะ มีความสัมพันธ์ปัจจัยภายนอกบุคคลภายนอกมีความสัมพันธ์มีอิทธิพลในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะเขารักเราจริงเขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อนะคะเพื่อมาเริ่มต้นกับเราได้บางคนอาจจะรอหย่ากับคนเก่า เราอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างนี้ได้นะหย่ากับคนเก่าเพื่อมาเริ่มต้นกับเรานะ เป็น รักออนไลน์ dating ออนไลน์ทางโซเชียลอะไรได้หมดเลยนะ อาจจะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณกับเขานะ ได้มาเจอกัน ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะ โอ้ ไพ่แม่มดอันนี้ขึ้นมาสองอันเลยอะ่ะ ดูมันไม่ง่ายอ่ะ บางคนคุณมีนก็กำลังเลิกกัน หรือกำลังคุณกำลังรอหย่านะกับคนของคุณก็ได้ หรือคุณไปเจอใครสักคนหนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณเขากำลังหย่าอยู่ก็ได้นะ แต่มันก็ยังไม่ได้จบสิ้นนะ มันยังแบบ มันยังเหนื่อยมันยังหนักคือไพ่นี้เกิดขึ้นคือคุณต้องรอคอยแน่นอนต้องรอคอยก่อนนะคะใจเย็นๆนะอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในความรักเกี่ยวกับเรื่อง soulmate ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็รอก่อนนะใจเย็นๆก็เดือนมีนาคมนะกด Subscribe กดกระดิ่งไว้แล้วก็ค่อยมาเช็คความรักความสัมพันธ์เป็นแบบ soulmate อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณมีน นะคะ เอาละวันนี้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปอะไรที่ดีต่อใจก็เก็บไปนะคะอะไรที่ไม่ดีก็วางลงนะคะเนาะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจจะพูดคุยหรือดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะการจัดเลขมงคล นะคะการจัดเลขมงคลเนี่ยอ่านรายละเอียดก่อนเลขมงคลคืออะไรนะคะมีอะไรที่จัดบ้างนะ1 2 3 4หมอเขียนไว้ชัดเจนแล้วก็ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ เลขมงคลเฉพาะเลขมงคลนะคะไม่รวมดูดวงส่วนตัวดวงส่วนตัว599 30 นาทีนะคะโอนยอดก่อนแล้วก็นัดเวลานะคะถ้าไม่ตรงกับคนอื่นเราก็จะดูให้เลยเราไม่ได้รอนานอะไรมากมายนะคะหลังจาก2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มไปแล้วหมอไม่ได้ดูนะคะถ้าโอนยอดตอนนั้นคือต้องอีวันถัดไปนะคะที่รักนะ แล้วก็นะคะพิมพ์คำถาม5คำถาม299บาทนะคะที่รักนะ การชมคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใน Pick a Deck หรือ Pick a Card เนี่ยนะคะก็คือต้นคลิปมีการอธิบายบอกอะไรเกี่ยวกับเลขมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเลขมงคลเนี่ยคนที่ได้ไปแล้วเนี่ย คนที่หาแฟนต่างชาติหรือทำงานต่างประเทศหรือทำงานติดต่อสื่อสารหรือออนไลน์ติดต่อสื่อสารคือการพูดคุยทำธุรกิจกับคนอื่นน่ะเราใช้นะคะมันจะดี นะคะหมอบอกเลยนะคนที่ได้ไปเนี่ยเฮงปังทุกคนนะคะบอกเลยเนาะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันเชื่อมั่นและศรัทธาในจักรวาลตัวคุณเองเชื่อมั่นศรัทธาในตัวหมอแจนว่าเอ้ยหมอคนนี้จะเอาสิ่งดีๆมาให้ฉันได้ร่ำรวยได้จะเจอคนดีๆได้ความรักดีๆได้ คุณทักมาคุณจะได้สิ่งนั้นโอเคนะคลิปนี้หมอไปก่อน ขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะคุณมีน